สวัสดีครับ เพื่อนตัวแทนทุกท่าน ผมศรีกรุงอรุณสวัสดีนะครับ ผมอยากจะมาให้ความรู้เพื่อชักชวน เพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน ให้มาอยู่ในวงการธุรกิจประกันภัยรถยนต์ ผมดัดแปลงประกันภัยรถยนต์มาเป็นระบบเครือข่ายหรือเราเรียกว่า MGM นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมบรรยายไปแล้ว อาจจะทำให้ท่านไม่เข้าใจในช่วงไหน ในแผ่น PowerPoint หน้าไหนนะครับนะท่านโทรหาผมได้นะครับที่เบอร์ 089-777-4986 หรือออฟฟิศผมนะครับ 02-867-3888 ต่อ 333 ผมเริ่มนั้นเลยนะครับ ผมมี PowerPoint ชุดนี้ อยู่ 8 หน้า เราเรียกว่าแบบย่อผมจะบรรยายแบบย่อซึ่งใช้เวลาไม่กี่นาทีแล้วครับแต่จะทำให้ท่านมีความรู้นะจากระบบนะฮะเครือข่าย ทั่วๆไปผมดัดแปลงเป็นระบบ MGM MGM เรียกว่าอะไรฮะนะ Member Get Member ถ้าคุณสนใจ นะ ระบบ MGM ของศรีกรุงโบรกเกอร์ คือทางลัดสู่ความสำเร็จของคุณ แหล่งที่มาของรายได้ การทำธุรกิจคุณจะมีรายได้จากการขายเอง แต่ก่อนที่คุณจะขายเองคุณต้องรู้ตัวสินค้าคุณต้องเข้าอบรมนะคุณสามารถที่จะศึกษาความรู้จากผมไม่ว่าเป็นประกันประเภท1 2 3 4 5หรือพรบสามารถเรียนรู้จากในอินเทอร์เน็ตก็ได้ นะ เพราะฉะนั้นผมจะมีโพสต์ไว้ อยู่ใน เว็บของศรีกรุงโบรกเกอร์ .co.th นะครับ www.srikrungbroker.co.th นะครับ อาชีพนี้ขั้นตอนแรกพอคุณศึกษาแล้วคุณก็ขายเองนะครับ ข้อหนึ่งจากการขายเอง หน้าที่คือ คุณจะต้องศึกษาข้อมูลประกันภัยรถยนต์เริ่มไปบอกต่อบอกคนที่มีรถ ถ้าคุณสามารถทำให้ลูกค้าคุณซื้อประกันผ่านคุณนะที่มีเบี้ยถูกกว่าและดีกว่า บริการเยี่ยมผมเชื่อกันเป็นลูกค้าคุณแน่ เพราะนั้น ทำไมคุณต้องขายเองอ่ะ เพราะในการขายจะทำให้คุณมีความรู้ จะทำให้คุณสามารถที่จะปิดการขายแล้วมาสอนรุ่นต่อๆไป เพราะฉะนั้นคุณฝึกไป นะฮะติดขัดอะไรโทรหาผมนะครับนะ แต่สิ่งที่จะทำให้คุณมีรายได้มากสุดคือนะ การแนะนำสมาชิก คนที่มีรถ ธรรมชาติจะบอกเขาว่าเขาต้องการซื้อสินค้าที่ถูกกว่าณวันนี้คุณไปคุยกับคนที่มีรถ คุณชักชวนเข้ามาเป็นสมาชิกต่อจากคุณถ้าคุณสมัครก่อนนะคุณต้องสมัครก่อน พอคุณสมัครสมัยเป็นสมาชิกศรีกรุงแล้วคุณไปแนะนำคนอื่นสิครับ หลักง่ายๆเลยถ้าคุณได้ศึกษาโครงสร้างนี้คุณไปทำให้คนที่มีรถ ประหยัดค่าใช้จ่ายสิครับเช่น เขามีรถ อยู่1คัน จ่ายเบี้ยประกันภัยปีละ 20,000 ถ้ามาเป็นสมาชิกผ่านคุณ จะถูกกว่าอย่างน้อยๆ 12% จะถูกกว่า 2,400 เขาเคยจ่ายคนอื่น 20,000 มาเจอคุณนะ จ่ายเหลือ 17,600 คุณคิดว่าเขาไม่อยากเป็นสมาชิกคุณหรอ เพราะนั้น ข้อคือ ข้อ2คุณแนะนำนะเข้ามาเป็นสมาชิกคุณ เขาจะซื้อหรือจะขายคุณได้ค่าแนะนำ 1% ต่อชีวิตเลย ตรงจุดนี้เป็นจุดใหญ่เลยนะในธุรกิจนี้ นะ คุณแนะนำ ทุกคนมาเป็นสมาชิกติดตัวคุณสัก100 คน200 คน 1,000 คน ถ้าเกิดคุณแนะนำสมาชิกติดตัวคุณมีสัก100 คนผมเชื่อแน่ว่าคุณมีรายได้ไม่ต่ำกว่าเดือนนึง 4-5 หมื่นบาท การที่คุณแนะนำคนติดตัวคุณนะครับนะคนทุกคนในเมื่อเขารู้ประโยชน์แล้ว เขาเป็นลูกทีมผ่านคุณนะเป็นสมาชิกศรีกรุงโบรกเกอร์เขาซื้อของถูกเขาบอกต่อ เขาจะบอกญาติเขาพี่น้องเขาเพื่อนฝูงของเขาบอกให้เป็นสมาชิกต่อจากคุณ การบอกต่อเขาก็ได้ค่าแนะนำ 1% เมื่อคุณ แต่ นะคุณจะได้อีกตัวหนึ่งซึ่งจะโตมากคือค่าสายงาน เขาจะบอกต่อต่อต่อก็คือค่าสายงานคุณ คุณแนะนำนายกมาเป็นลูกทีมคุณ เราเรียกว่าค่าสายงานโดยตรง จะมีหลานทีมเหลนทีมต่อไปเยอะๆเลย เพราะฉะนั้นคนที่ติดตัวต่อคุณคุณได้แค่ 1% แต่คุณจะได้ค่าสายงานอีกสูงสุดประมาณ 6-7% เราดูค่าสายงานนะครับ แหล่งที่มาของรายได้นะครับ รายได้จากการขายเอง ปัจจุบันนี้ผมส่งงานอยู่32บริษัท แต่ละบริษัทมีค่าคอมมิชชั่นต่างกัน ผมยกตัวอย่างบริษัทแรกนะครับเป็นวิยะนะ คอมมิชชั่นประเภท1หรือประเภท2เราจ่ายขั้นพื้นฐานณปัจจุบันนี้นะครับ ในอัตราที่ 12% ก็อย่างที่ผมพูดแล้วครับลูกค้าเคยจ่ายเบี้ย 20,000 มาเป็นสมาชิกผมแล้วผมให้ส่วนลด 12% เท่ากับลูกค้าจ่ายเบี้ยถูกกว่า 24,000 ใช่ไหมเขาจ่ายแค่ 17,600 บาท เพราะฉะนั้นเขาเคยจ่าย 20,000 อ่ะมาเจอคุณจ่ายเหลือ 17,600 เขาไม่เอาเหรอผมเชื่อแน่เขาต้องเป็นสมาชิกผมแน่นอน พอเป็นสมาชิกผมแล้วเขาบอกต่อ บอกต่อไม่อยากจบเลยนะครับเพราะฉะนั้น สูตรมันมีอยู่ว่าถ้าคุณแนะนำติดตัว100คน ทุกคนรู้หน้าที่บอกต่อบอกต่อ100คูณ100เท่ากับ 10,000 คน 10,000 คนจะมีเบี้ยเดือนละประมาณ นะ20 ถึง 25 ล้านเบี้ยนะ20 ถึง 25 ล้าน เอาแค่คอมมิชชั่นอย่าไปคิดว่า 6% แค่ 2% คุณก็มีรายได้เดือน 4-5 แสนแล้วครับ โครงสร้างการจ่ายค่าแนะนำ สมมติณวันนี้คุณมาเป็นสมาชิกผม คุณก็มาสมัครวันแรกคุณได้ระดับขั้นต่ำสุดคือคุณอยู่ระดับ6ระดับ6ผมถือว่าต่ำที่สุดนะสูงสุดคือระดับ1ระดับ1 2 3 4 5และ6คุณสมัครสมาชิกวันนี้คุณได้อยู่ระดับ6นะครับ คุณเห็นว่าโครงสร้างตัวนี้ดีคุณเคยจ่ายเบี้ยคน 20,000 แล้วพอมาเป็นสมาชิกผมคุณจ่ายเหลือ 17,600 คุณถูกกว่า 2,400 คุณก็แนะนำคนอื่นต่อเดียวคุณก็แนะนำระดับ6เท่าคุณเนี่ย3คน คุณได้ค่าแนะนำ 1% ตลอดชีวิตของคน3คนนี้ ที่คุณแนะนำติดตัว เราเรียกค่าแนะนำนะครับนะเพราะฉะนั้น3คนนี้เป็นคนที่คุณแนะนำติดตัวมาเลย3คนนี้จะขายหรือจะซื้อนะ เขาต้องจ่ายคุณ 1% ต่อชีวิตอ่ะ6ท่านนี้ เห็นว่า อยากจะมีรายได้ด้วยเขาก็แนะนำเหมือนกันแหละแนะนำเหมือนคุณเลยแนะนำ6มา3ท่าน แน่นอนเขาว่าเหมือนคุณเนี่ยเขาได้ค่าแนะนำคนละ 1% คนละ 1% เพราะฉะนั้นคุณ6คนนี้แนะนำติดตัว ส่วนคุณนะครับ ไม่ได้แนะนำติดตัว คุณก็ไม่ได้3คนนี้ คุณจะได้คนนี้อย่างเดียว 1% นะถ้าเกิดคนนี้ขาย แล้วคนนี้ไม่ขายเนี่ยบังเอิญเป็น6คนนี้หรือ6คนนี้6คนนี้ขายแน่นอนคุณไม่ได้ครับคนที่ได้คือ6คนนี้ เพราะสูตรของผมก็คือใครแนะนำติดตัวจะได้ค่าแนะนำ 1% ต่อชีวิตของคนนั้นเลย นะ คุณ5ล่ะ คุณ5มาจากไหนล่ะก็อาจจะมาจากคนนี้ก็ได้6คนนี้ นะครับหรือ6คนนี้ก็ได้ เอา6คนนี้แล้วกัน6คนนี้ขาย นะมีเบี้ย 150,000 ภายใน3เดือนก็จะปรับเป็นแบบ5พอปรับเป็นแบบ5ปุ๊บนี่แหละนะ ก็ถือว่า คุณแนะนำมา คุณก็ยังได้ 1% นะหรือเขาอาจจะโตขึ้นมาเป็นแบบ4คุณก็ได้ 1% เหมือนกัน เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะสร้างสายงานเป็นแบบ5หรือแบบ4คุณได้ค่าแนะนำ 1% ต่อชีวิต เพราะฉะนั้น คุณ5จะต้องมีบัตรในหน้าหรือมีเบี้ยภายใน3เดือนให้ได้150,000คุณ4ตำแหน่งสูงขึ้น ก็เป็นคนที่คุณแนะนำติดตัวนั่นแหละนะเพราะคุณ4ขายนะครับคุณก็ได้ 1% กันเพราะรูปนี้เป็นโครงสร้างที่คุณแนะนำติดตัวครับอ่ะ คุณ5ท่านนี้ นะ ก็แนะนำ6 3คน นะครับ6แต่ละคนถ้าเกิดขายเมื่อไหร่นะ คุณ5ได้คนละ 1% คุณ4ก็เช่นเดียวกันคุณ4แนะนำ5 2 รายแนะนำ6 2รายก็เหมือนกันนะได้คนละ 1% นี่คือโครงสร้างของการจ่ายแค่แนะนำติดตัว เห็นไหมทุกคนติดตัวได้ 1% หมดเลยเห็นไหม ด้วยจากคุณแนะนำ3คนแนะนำ5คน นะติดตัวคุณคุณได้แค่แนะนำคนละ 1% 1% หมดเลย คุณ6ท่านนี้แนะนำ3คน นะคุณไม่ได้แต่คนนี้จะได้คนละ 1% คุณ5แนะนำ3คนคุณก็ไม่ได้นะคุณ5ได้คนละ 1% คุณ4นะแนะนำ4คนนะ คุณก็ไม่ได้ เพราะคุณ4ได้คนละ 1% กัน นะเพราะฉะนั้น คุณคือคุณ 6คุณแนะนำนะ คนนี้แนะนำคนนี้แค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นการแนะนำติดตัวนะเป็นสูตรตายตัวเลยได้แค่แนะนำ 1% ต่อชีวิตของคนคนนั้นเลยครับ ดูอีกรูปหนึ่งโครงสร้าง การ จากการ ขยายค่าสายงาน โครงสร้างการจ่ายค่าสายงาน นะเพราะฉะนั้นการจ่ายค่าสายงานเนี่ยมีอยู่6ระดับ ระดับ6นะครับ ไม่สามารถจ่ายได้ ก็คือคุณซื้อแล้วลดนะ คุณได้ส่วนลดตัวคุณเองนะเพราะฉะนั้น6กับ6ไม่สามารถจ่ายค่าสายงานได้ คุณต้องมีเบี้ย150,000หรือมีบัตรในหน้าคุณขึ้นเป็นระดับ5เลย พอระดับ5เนี่ยนะค่าตำแหน่งหรือค่าสายงานเนี่ยนะคุณได้ 3% คุณนะคุณมีเบี้ย300,000นะภายใน3เดือนคุณได้ค่าตำแหน่ง 4% มีเบี้ย 900,000 ภายใน3เดือนคุณได้ค่าตำแหน่ง 5% มีเบี้ย 2,700,000 ภายใน3เดือนนะคุณได้ค่าตำแหน่ง 5.5 และสูงสุด นะ2ล้านต่อเดือน6ล้านต่อ3เดือนคุณได้ระดับ6นะคุณได้ 6% ครับ ดูรูปนี้นะครับ คุณคือคุณ6นะ คุณแนะนำ6เข้ามานะ3คน เพราะนั้น6ต่อ6ตำแหน่งเท่ากันนะไม่ได้ค่าตำแหน่ง ค่าตำแหน่งคือ0นะครับ คุณ5นะ คุณแนะนำ5เข้ามาเพราะ5มีบัตรในหน้าหรือ5อาจจะขายได้150,000ภายใน3เดือนก็ขึ้นเป็นระดับ5ก็เช่นเดียวกัน คุณ5เป็นคนที่แนะนำเขาแซงคุณแล้ว คุณก็ไม่ได้ค่านะแนะนำคุณ4เหมือนกันนะ เขาแซงคุณแล้ว คุณก็ไม่ได้ค่าแนะนำเหมือนกัน คุณโทษคุณไม่ได้ค่าตำแหน่ง คุณยังได้ค่าแนะนำ นะเพราะฉะนั้น4หรือ5เป็นคนที่ติดตัวคุณคุณได้เฉพาะ ค่าแนะนำไม่ได้ค่าตำแหน่งเพราะฉะนั้นเห็นไหม ถ้าคุณขึ้นระดับ6ถือว่าคุณอยู่ระดับล่างสุดแล้ว นะ ระดับไหนจะขายคุณก็ไม่ได้เลย ดูรูปนี้นะครับ ถ้าคุณมียอด150,000ภายใน3เดือนหรือคุณสอบบัตรในหน้าได้คุณจะขึ้นเป็นระดับ5ระดับ5เนี่ยนะครับคุณก็อาจแนะนำ6 3คน6 3คนเนี่ยจะซื้อหรือจะขายคุณได้ค่าตำแหน่งคนละ 3% คุณ5นะซึ่งคุณเป็นคนแนะนำมานะก็จะเหมือนคุณก็คือ มีบัตรในหน้าหรือขายได้ยอด150,000ภายใน3เดือนเขาขึ้นแบบ5ตำแหน่ง5ต่อ5ตรงกันเท่ากันนะ ค่าตำแหน่งคุณไม่ได้ครับ ต่อมานะครับ6ท่านนี้สร้าง6 3คน นะ ค่าตำแหน่งเขาไม่ได้เลยทั้ง3คน เพราะนั้น ก็เลยต้องยกประโยชน์ให้กับคุณนะ6คนนี้นะก็ไม่ได้อะไรเลยไม่ได้อะไรเลย นะ6 3คนนี้ จะซื้อหรือจะขายนะต้องจ่ายคุณ5ก็คือคุณตัวคุณเองแหละ 3% อันนี้เราเรียกว่าลูกทีมโทษทีอันนี้เราเรียกว่าหลานทีมหรือเหลนทีม อย่างนี้เราเรียกว่าลูกทีม เพราะฉะนั้นลูกทีมของคุณอยู่ระดับ6สร้างหลานทีมระดับ6ด้วยกันก็ไม่ได้ก็ต้องหลีกทางไป ทั้ง3คนจะไปขึ้นกับคุณเลยต้องจ่ายคุณ 3% ดูต่อ ถ้าเกิดคุณขึ้นระดับ4ล่ะ นะ ระดับ4เนี่ยตัวคุณขายหรือทั้งองค์กรเนี่ยคุณจะขายก็ได้ไม่ขายก็ได้นะแต่ถ้าองค์กรที่ใต้ล่างคุณจะเป็นลูกจะเป็นหลานจะเป็นเหลนก็แล้วแต่ถ้าขายให้ได้ 300,000 ภายใน3เดือนคุณจะขึ้นระดับ4ถ้าสมมติคุณขึ้นระดับ4แล้วครับนะครับคุณก็มี6ติดตัวอยู่3คนสมมตินะ คุณก็ได้6คนละ 4% คุณได้5ระดับ5 1% เพราะถือว่าระดับ4กับระดับ5ต่างกัน 1% 6คนนี้สร้าง6 3คน ก็คือลูกก็คือหลานทีม คนนี้คือลูกคนนี้คือหลาน เพราะฉะนั้นลูก กับหลาน ตำแหน่งเท่ากันลูกก็ไม่ได้ นะครับลูกก็ไม่ได้ นะลูกไม่ได้เลยได้ 0% หมดเลย ลูกก็ต้องแยกออกไป หลานก็ไปขึ้นตรงกับแม่ทีมเลย ทั้งหมดก็จ่ายให้กับแม่ทีม 4% ส่วนระดับ5เนี่ยใช่ไหม เขามีหลานทีมอยู่3คน หลานทีมนะต้องจ่ายให้กับนะ คุณ5 3% ส่วนคุณ5รวมทั้ง6ทั้งหมดที่อยู่ในกรอบนี้นะ ต้องจ่ายคุณ4 1% เพราะทั้งทีมนะต่างกันอยู่ 1% ง่ายๆเลย เพราะฉะนั้นโครงสร้างตามแบบตามแผน MGM ระดับชั้นตำแหน่ง เกณฑ์การปรับตำแหน่ง ยอดเฉลี่ย3เดือน ยอดส่วนตัวบวกด้วยยอดทีมงาน รายได้จากการขายเอง รายได้จากการขยายทีมงานนับจากลูกทีมระดับ6ขึ้นไป คุณมาสมัครวันแรกคุณได้เป็นระดับ6เราเรียกว่าเป็น member เป็นสมาชิกเราไม่บังคับยอด เราให้ส่วนลดคุณนะแต่ละบริษัทไม่เท่ากัน13บ้าง14บ้างยกตัวอย่างสัก12แล้วกัน เพราะฉะนั้นถ้าคุณขายเองคุณได้ส่วนลด 12% แต่ถ้าคุณแนะนำติดตัวมาล่ะคุณแนะนำคนอื่นมาเป็นสมาชิกผ่านคุณคุณได้ค่าแนะนำ 1% ต่อชีวิตของคนที่แนะนำนะเฉพาะชั้นลูกนะครับ ชั้นลูกนะครับ คุณขายเองนะขายไปให้ได้เบี้ยประกันไป 150,000 ภายใน3เดือน ทางบริษัทก็ให้ค่าตำแหน่งคุณ 3% บวกทั้งค่าแนะนำอีก 1% เพราะฉะนั้น การขึ้นแบบ5มีทางลัดอีกวิธีนึงคือคุณไปสอบบัตรนายหน้าได้เลย ถ้าคุณสอบบัตรนายหน้าได้ปุ๊บเนี่ยเราจะปล่อยคุณเป็นแบบ5เพราะถ้าคุณขึ้นได้แบบ5ปุ๊บเนี่ยนะ คุณจะมีลูกทีมที่เป็นแบบ6กี่คนก็ได้ คุณจะขายเองก็ได้ให้ได้ 300,000 ภายใน3เดือน หรือคุณไม่ขายเลยลูกทีมใต้ล่างขายนะให้ได้ 300,000 ภายใน3เดือนก็จะปรับให้คุณเป็นระดับ4นะผู้จัดการขยายงาน พอคุณระดับ4ปุ๊บเนี่ยนะ คุณกินนะลูกทีมนะที่เป็นระดับ6ทั้งหมดนะลูกทีมหรือหลานทีมหรือเหลนทีมก็แล้วแต่ที่เป็นระดับ6ทั้งหมดคุณกินนะ 4% ค่าแนะนำอีกหนึ่งด้วยเป็น5ละ คุณอยู่ระดับ 4 คุณจะขายคนเดียวก็ได้หรือคุณไม่ขายเลยสักบาทหนึ่งแต่ใต้ล่างระดับ 5 หรือระดับ 6 ขายให้ได้ 900,000 ภายใน 3 เดือน ก็จะปรับระดับให้คุณเป็น ระดับ 5 ค่าตำแหน่ง 5% เพราะฉะนั้นระดับ 3 คือผู้อำนวยการบริหาร คุณกินค่าตำแหน่ง 3% บวกค่าแนะนำอีก 1 เป็น 6 เพราะฉะนั้นคุณขายให้ได้ 900,000 ภายใน 3 เดือน หรือคุณอาจจะไม่ขายเลยใต้ล่างคุณขายนะภายใน 3 เดือนก็จะดันคุณขึ้นระดับ 3 ระดับ 2 นี่ครับ คุณจะขายคนเดียวให้ได้2.7 ล้านต่อภายใน 3 เดือน หรือคุณไม่ขายไม่ได้บาทหนึ่งก็แล้วแต่นะ ใต้ล่างขายลงไปใต้ล่างขายให้ได้2.7 ล้านภายใน 3 เดือน ก็ปรับให้คุณเป็นระดับ 2 ผู้อำนวยการอาวุโส คุณก็ได้ค่าตำแหน่ง 5.5 เพราะฉะนั้นถ้าเกิดลูกทีมคุณอยู่ระดับ 6 คุณกิน 5.5 เลย นะพร้อมทั้งค่าแนะนำด้วย แต่ถ้าหลานทีมหรือเหลนทีมที่เป็นระดับ 6 คุณกิน 5.5 เช่นเดียวกัน คุณจะขายคนเดียวก็ได้ ให้ได้ 6 ล้านภายใน 3 เดือน หรือคุณไม่ขายไม่ได้บาทหนึ่งใต้ล่างทั้งองค์กรคุณจะมีกี่ร้อยกี่พันคน ถ้าเกิดมียอดภายใน 3 เดือน เดือน2 ล้าน 3 เดือน 6 ล้าน เราจะปรับให้คุณเป็นระดับ 1 นะรองกรรมการฝ่ายบริหาร คุณจะได้ค่าตำแหน่ง 6% ถ้าเป็นลูกทีมคุณได้ค่าแนะนำอีก 1 เป็น 7 ถ้าเป็นหลานหรือเหลนหรือโหลน หลานเหลนโหลนทีม คุณได้ค่าตำแหน่ง 6% การปรับระดับแต่ละครั้ง เราไม่เหมือนที่อื่น คุณขึ้นมาระดับ สมมติว่าคุณขึ้นระดับ 3 ด้วยเบี้ย 900,000 ภายใน3 เดือน เดือนต่อไปคุณอาจจะทำไม่ได้ ถึงแสนเลย เราไม่ลดตำแหน่งคุณ นี่คือข้อดีของเรา เพราะฉะนั้นคุณขึ้นถึงจุดไหน นะเดือนไหนทำไม่ได้ เราไม่ลดตำแหน่งคุณ เรามีแต่ปรับให้คุณขึ้นนะไม่มีลดตำแหน่งคุณ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้ด้วยว่านะคุณอยู่ในธุรกิจนี้ คุณไม่มีโอกาสลดตำแหน่งตัวเองได้เลย นะครับ เพราะฉะนั้นรายได้คุณจะได้มากขึ้นมากขึ้นเลย เพราะฉะนั้นโครงสร้างตัวนี้ออกมา ผมบรรยายอยู่ในนะ อยู่ใน PowerPoint นะเพราะฉะนั้นหลายๆคนสามารถจะไปดูในเว็บไซต์ผมได้เลยอ่ะผมมีนะผมมี เว็บหนึ่งอ่ะ ผมมีสูตรแห่งความสำเร็จ นะครับนะ สูตรแห่งความสำเร็จ ของผมเนี่ยนะไม่ยากเลยครับ นะ เราเรียกว่าสูตรนะ4 16 10มาจากไหนล่ะครับนะ อันนี้เป็นความคิดของคุณบีนะครับอ่ะ จะทำให้คุณนะ มีรายได้เป็นแสนต่อเดือนโดยไม่ต้องลงทุนนะถ้าคุณใช้สูตรนี้นะเช่น คุณนะคุณหนึ่งคนนะครับ ขอให้ขายประกันภัยเดือนละ4ฉบับ มีเบี้ยสัก 3,500 ง่ายๆเลย4ฉบับต่อเดือนเดือนละ 3,500 คุณทำทุกๆเดือนเดือนละ4ฉบับนะมีเบี้ยแค่ 3,500 ก็นะเป็นอย่างน้อยนะครับคุณอาจจะเจอ1คันเบี้ย 20,000 ก็ได้เจอ1คันเบี้ยเป็นแสนก็ได้เอาคิดว่า4ฉบับอย่างน้อยต้องได้ 3,500 ไอ้ 3,500 เนี่ยเรื่องหมูแหละ เพราะฉะนั้นคุณไปคุยกับคนรอบตัวคุณเลยว่าเขาหมดประกันเมื่อไหร่จดข้อมูลมาแล้วไปขายเขาให้ได้เดือนละ4ฉบับเบี้ย 3,500 แล้วก็สร้างนะ ลูกทีมติดตัวคุณแนะนำลูกทีมติดตัวคุณ16คน นะไปคุยให้เขาฟังเล่าถึงแผนนี้ แล้วเขาสมัคร16คนเพราะสูตรมันจะตายตัวเลย16คนเนี่ยนะจะได้ 10% จะมีคนอยู่ในอาชีพนี้ 1.6 คน 1.6 นะ เพราะเดือนแรกนะคุณขาย4นะเบี้ย 3,500 เดือนที่2คุณจะมีลูกทีมนะขายเหมือนคุณแหละ 1.6 คนก็คือคนหนึ่งขาย4ฉบับนะแล้วก็เบี้ย 3,500 เพราะฉะนั้นตอนนี้คุณมีสมาชิกเพิ่มอีก 1.6 คนละ อ่ะ นะ ขายเอง4ฉบับ 3,500 ครับ สร้างทีมงานนะครับ16คน แล้วสูตรออกมาเป็นนะ 1.6 พอเดือนที่2คุณมีคนที่ทำงานจริงๆจังๆ 3.2 คนละรวมทั้งคุณด้วย ทำงี้ไปทุกๆเดือนนะครับนะ เพราะมันจะทวีคูณไปทุกคนก็จะแนะนำต่อนะ4 16 10เพราะถ้าเกิดทำสูตรนี้ได้จริงๆแล้วเนี่ยนะ เรารับรองคุณได้เลยว่า4 16 10เนี่ยจะทำให้คุณนะ มีรายได้เดือนละ 150,000 100,000 บาทต่อเดือนในปีถัดไป ลองดูดีไหมครับ ถ้าเกิดไม่ได้แล้วเสียหายอะไรเสียเวลาอย่างเดียว เพราะฉะนั้นสูตร4 16 10นะครับ ลองดูได้ผลแน่ แล้วมีรายได้เป็นแสนต่อเดือน นะครับคุณไม่เสียหายเลยครับเพราะฉะนั้นผมเป็นพี่เลี้ยงคุณนะครับมีอะไรไม่เข้าใจโทรหาผมนะครับจาก PowerPoint คุณจะมาก๊อป PowerPoint ชุดนี้ก็ได้ผมยินดีเลยครับนะผมชื่อศรีกรุงอรุณสวัสดีครับเป็นเจ้าของบริษัทศรีกรุงโบรคเกอร์นะเพราะฉะนั้นใครมีอะไรไม่เข้าใจโทรหาผมที่มือถือ 089 777 4986 ขอบคุณครับ